บัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ พระกะชาดก บาปกรรมของผู้ฉลาดแกมโกง พระเชตวันมหาวิหารณเวลาในพุทธกาลสมัยหนึ่งยังมีพระภิกษุผู้มีศิลปะในการตัดเย็บย้อมสีปะชุนจีวรฝีมือดีจนเป็นที่ยอมรับในหมู่สงฆ์ ภิกษุรูปนี้ชาญฉลาดในการทำจีวรให้งามภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพากันขนานนามตามความหมายนั้นว่าพระจีวรวัฏกะ แปลว่าผู้สามารถทำผ้าเก่าให้ดูเหมือนใหม่ได้ ดังนั้นหมู่ภิกษุในพระเชตวันอารามจึงพากันไปใช้บริการมิได้ว่างเว้น
ท่านน่ะซ่อมจีวรนี้ให้เราด้วยนะ มันเก่าเหลือเกิน ฟังเขาเล่าขานกันนานแล้ว ท่านจีวรวัฒกะเนี่ยฝีมือน่าทึ่งจริงๆ
ได้สิสักสองถึงสามวันท่านก็มารับก็แล้วกันนะรับรองว่าจีวรของท่านเนี่ยต้องเหมือนใหม่แน่ๆ
เมื่อเวลาล่วงเลยไปความอัจฉริยะของสงฆ์ผู้ซ่อมจีวรนั้นก็ยิ่งเป็นที่ร่ำลือกันไม่หยุดทั่วพระเชตวันมหาวิหาร วิธีการซ่อมผ้าของภิกษุผู้นี้ก็คือนำผ้าเก่ามาซักโดยประณีตเมื่อสะอาดดีก็เย็บขึ้นเป็นผืนจีวรก่อนลงย้อมด้วยสีที่ผสมเป็นพิเศษด้วยเวลาและความร้อนที่เหมาะสม เมื่อได้สีสันตามต้องการแล้วจีวรผ้าเก่าก็ยังต้องถูกจัดการกับรูเล็กๆที่เกิดจากการใช้งานมานานให้สมานเป็นเนื้อผ้าเรียบสวยไร้รอยตำหนิ พระจีวรวัฏกะจะนำผ้าย้อมนั้นไปแช่น้ำแป้งและปล่อยไว้จนแป้งละลายเข้าไปอุดสมานรูรั่วของผ้าได้ทั้งผืนก่อนนำมาตากและรีด และเมื่อผ่านการรีดจนเรียบร้อยผ้าเก่าๆก็จะกลายเป็นจีวรใหม่สีเงางามอวดแสงตะวันจนดูพร่างพราย ดุจกันกับความนิยมของหมู่ภิกษุสงฆ์ที่นับวันก็ขจรขจายจนฝีมือพระจีวรวัฏกะกลายเป็นสิ่งอัศจรรย์มากขึ้นทุกที
โอ้โหช่างสวยงามเหมือนใหม่เลยยังกับแพรแคว้นกาสีทีเดียวนะเนี่ย
ท่านจีวรวัฏกะนี้ยอดจริงๆตัดเย็บได้เรียบร้อยไร้รอยปะชุนให้เห็นเลย
ไม่ถึงเพียงนั้นหรอกพวกท่านก็ยกย่องเกินไป
นานวันเข้าเมื่อวันเวลาล่วงผ่านไปจิตใจมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไม่เว้นพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างพระจีวรวัฏกะซึ่งเริ่มคิดละโมบขึ้นมาบ้าง ฉะนั้นเมื่อมีภิกษุบวชใหม่นำผ้าเนื้อดีมาขอให้ท่านตัดเย็บเป็นจีวรก็มักเจออุบายจากความโลภนั้นดังเช่นภิกษุใหม่รูปนี้
เออช่วงเนี้ยจีวรที่อาตมาต้องซ่อมอะมากมายนะคงต้องใช้เวลาสักสองสัปดาห์นะถึงจะแล้วเสร็จอะ
นานขนาดนั้นเลยเหรอท่าน เช่นนั้นกระผมจะทำยังไงดี
อืมในกุฏิอาตมายังมีจีวรที่ตัดเย็บแล้วอยู่บ้างแลกเอาไปใช้เถิดจีวรเนี่ยก็ทอจากผ้าฝ้ายเนื้อดีเหมือนกันจะได้ใช้ทันใจไม่ต้องรอ
พระภิกษุบวชใหม่จะไม่คิดสงสัยแม้แต่น้อยและยินยอมแลกจีวรด้วยความเต็มใจทุกครั้ง
จีวรเนี่ยเนื้อผ้าเนี่ยช่างงามยิ่งนักถ้าอย่างนั้นน่ะผมขอแลกกับผ้าผืนนั้นแล้วกันนะ
แผนหลอกลวงนี้พระจีวรวัฏกะมักจะนำไปใช้กับพระภิกษุบวชใหม่อยู่เสมอและก็จะสำเร็จทุกครั้ง จีวรที่พระภิกษุใหม่แลกมาแรกๆก็ดูสวยงามเพราะผ่านการตัดเย็บและย้อมสีมาอย่างดีพระบวชใหม่หลายรูปก็พากันชื่นชมอย่างอิ่มเอิบใจ
จีวรท่านช่างงามคงเป็นผ้าจากพาราณสีกระมัง
เราอะนำผ้าใหม่ไปแลกกับพระจีวรวัฏกะมา
อย่างนั้นหรอกหรือ งั้นเราจะนำผ้าทอผืนใหม่ไปแลกบ้าง
แต่ความลับไม่มีในโลกจริงๆจีวรที่พระภิกษุใหม่นำไปแลกมาได้นั้นแรกๆก็ดูสวยงามแต่พอมาระยะหนึ่งเมื่อนำไปซักด้วยความร้อนแป้งที่สมานเนื้อผ้าไว้ก็หลุดออกเห็นเป็นรูพรุนทั่วผืน
โอ้ยนี่พวกเราน่ะถูกหลอกกันหมดเลยเหรอเนี่ย
น่ารังเกียจนักพระจีวรวัฏกะผู้นี้
ห่างไกลออกไปในนิคมชนบทก็ยังมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งซึ่งมีวิชาการด้านนี้เหมือนพระจีวรวัฏกะภิกษุรูปนี้ได้ยินเสียงเล่าขานถึงกลโกงของพระจีวรวัฏกะที่อยู่ในอารามเชตวันมาโดยตลอดก็เกิดอยากลองวิชา
อยากรู้จริงหนอพระบ้านนอกอย่างเราเนี่ยกับพระในเชตวันมหาวิหารองค์นั้นใครจะหลอกลวงได้แน่กว่ากัน
พระชนบทวางอุบายไว้ในใจแล้วเดินทางสู่พระอารามเชตวันโดยไม่รอช้า เมื่อถึงพระอารามเชตวันแล้วพระชนบทก็ห่มด้วยจีวรเก่าที่ปรับแต่งมาอย่างประณีตสวยงามจนดูมีราคาแพงแล้วแซงเดินผ่านกุฏิพระจีวรวัฏกะเพื่อสร้างความสนใจ
จีวรที่ภิกษุรูปนั้นสวมใส่ช่างเนื้องามยิ่งนักหากเราได้เก็บไว้ก็คงดี
พระจีวรวัฏกะเมื่อเห็นจีวรที่พระชนบทปรับแต่งมาอย่างดีก็นึกว่าเป็นจีวรเนื้อดีจึงมีความโลภอยากได้มาครอบครองดังเคย
ท่านภิกษุหยุดก่อนเถิดอาตมามีผ้าเนื้อดีขอแลกกับจีวรที่ท่านครองอยู่นั่นได้หรือไม่
เป็นไปตามแผนอ๋ออ๋ออ๋อได้สิท่าน
งั้นนิมนต์รอข้างนอกสักครู่ก่อนเถิด
พระนักต้มของเชตวันเข้าไปในกุฏิแล้วพบว่าไม่มีผ้าเก่าที่ใช้ลวงผู้อื่นเหลืออยู่อีกเลย
เฮ้ย เหลือแต่จีวรใหม่ๆอืมแต่เอาเถอะของพระบ้านนอกนั้นยังดูดีกว่ายังไงก็มีกำไร เสียดายที่ไม่มีผ้าสวยๆเหลืออยู่เลยมีแต่จีวรตัดเย็บแล้วแต่ก็เป็นจีวรใหม่ท่านคงไม่ว่าอะไรนะ
มิเป็นไรดอกยังไงก็เป็นผ้าจากท่านผู้โด่งดังแห่งพระอารามนี้
<laughs> เช่นนั้นก็รีบผลัดส่งจีวรท่านมาเถิด
ไม่นานต่อมาพระชนบทก็ครองจีวรใหม่กลับไปด้วยรอยยิ้มกริ่มปล่อยให้พระจีวรวัฏกะปลื้มอยู่กับผลงานการล่อลวงต่อไป
<laughs> พระบ้านนอกหลงชื่อเสียงเราโดนหลอกซะ
เฮ้ย ก็นึกว่าจะแน่ดีใจไปเถอะเดี๋ยวก็รู้
ต่อมาไม่นานเท่าใดนักเมื่อพระจีวรวัฏกะนำจีวรที่แลกกับพระบ้านนอกมาซักด้วยน้ำร้อนความเก่าคร่ำคร่าของผ้าก็เผยออกมาทันที
อะไรกันเนี่ยไม่เคยเจอเจอนี่มันผ้าขี้ริ้วชัดๆโอ้โหยอายจริงๆนี่เราโดนหลอกแล้วเนี่ย
พระจีวรวัฏกะแห่งเชตวันอับอายกับเรื่องนี้จนไม่กล้าสู้หน้าผู้ใดภิกษุทั้งหลายก็พากันกล่าวขานกันทั่วธรรมสภาเป็นข้อพิจารณาสำคัญ
อายจังไม่กล้าออกไปสู้หน้าผู้คนแล้ว ทำกันได้
ครั้นเหตุนี้ทราบถึงพระกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงพระกรุณาธิคุณเผยวจนะว่า ดูก่อนภิกษุ พระจีวรวัตกะแห่งเชตวันมหาวิหารนี้มิได้หลอกลวงผู้อื่นแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนก็หลอกลวงผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน และพระจีวรวัตกะแห่งชนบทนั้นก็มิได้หลอกลวงพระจีวรวัตกะแห่งเชตวันในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนก็ได้หลอกลวงแล้วเช่นกัน